สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะมาหาเห็ดนะคะ แต่หาย่างกายเห็ดแล้วว่าสัน เพิ่นน่ะเพิ่นเห็นเห็ด เห็ดปวกนะคะ มีบ่ดอกอื่น หึ
มีดอกเดียวนี่แหละ
ดอกเดียว
คนเอามันเหลือเขาเจ้า
เดี๋ยวเขาจะเอาติ
อืม
เห็ดปวก เห็ดจุแล้วก็ได้ดอกหนึ่งแล้ววะมันคือบ่เป็นหมู่หึ
มันเหลือคนเอาแล้ว
เหลือคนเอาเห็นบ่บ่เป็นหมู่เนาะ
บ่ได้หักด้วย ขายาวๆ
ฮะ ใส่
ขายาวค่ะ
โอ้ ขายาวขนาด
อืม
หมู่อื่นเด้
หมู่อื่นก็บ่เหลือเลย นี่เห็ดไข่
ใส่ไข่
เห็ดไข่
เห็ดไข่
อืม
อืม
ของมานี่ได้สองดอกแค่นี้แหละ
บ่ ผู้หนึ่งกายมาผู้หนึ่งเห็นนำหลังได้เห็ดก็ดีได้การขนาด ตาดีเนาะ ตาดีก็เห็นเห็ด ย่างผ่านมาหม่องเดียวกันได้หากบ่เห็น มันเหลือเขาเจ้า เขาเจ้าเอาเบิดเรา ได้ดอกเดียว เป็นหมู่เขาเจ้าเอาเบิดแล้ว มีแต่หม่องเขาเจ้าสะ โอ้ย ดีแล้วยังเห็นค่ะ อันนี้ย่าง อันย่างมาก่อน ผู้นั้นย่างนำหลัง เห็น มีเห็ดละโงกผ่านไปแล้ว บัดนี้ก็เห็ด เห็ด เห็ดเผิ่งซาด เห็ดเผิ่งเขายังบ่เห็นเนาะ บัดนี้ก็เห็นเห็ด อันเห็ดปวก
เห็ดเผิ่งเขา
อันนี้บ่
อืม
เห็ดเผิ่งเขาแม่นอะไร
อืม
อืม
มีสองดอก ถ่ายแล้ว
อืม
เด้ ท้อง หรือไตไก่วะ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งท้องใหม่ก่อน
ใช่
อันเด้ ท้องขาว
ไตไก่
อืม บ่ไตไก่ก็เผิ่งเขา น่าจะไตไก่
อืม
ก็มีสองดอกอะ งามขนาดนั้นก็ออก
มันก็ออกแล้วนะ
อืม
จังหวะ
ไปดอนไม้
เห็ดเผิ่งเขา เห็ดเผิ่งบ่เขาก็ไปดอนไม้สิ ดอนไม้วะ อันนี้ดอนที่สอง อันนี้ดอนที่สองมีเห็ดละโงกบ่ เออ เห็ดละโงกดอกใหญ่แล้ว หาไข่บ่เห็นเลยติ เพิ่นเห็นไข่บ่ ขนาดดอกยังบ่เห็นเนาะ ก็เสริญว่าไข่เนาะ ดอกมันพ้นดินน่ะ ไข่มันยังบ่พ้นดิน จะเห็นไหมเนี่ย แม่นบ่นะ เขาจะเอาบ่ มันมันมืดเนี่ยบ่เห็นได้ป่ะนี่ เขามาอุ้มคืมอยู่ <laughs> ป้าหลายเพราะว่าเฮ็ดหาบ่หลาย หลายอยู่ป่าเฮ็ดบ่หลาย ฮะ ใส่ คนว่าไข่มันขาว คุณดอกใหญ่แท้
ไข่ไง
ไข่ใหญ่ขนาด
ห้าวยังนี่
คนว่ามันเป็นอันมันเป็นเห็ดขาว
มันเหลียวเห็นเลยค่ะ มันกูจูดขึ้นมาเลยนี่ดิ
นี่เดียวนี่เดียวพวกนี้นี่ นี่เดียว
โอ้แบบสิ
เออ แบบนี้แหละเห็ด
ใบไม้นี่มันจังสิมันเหลียวเห็นเลย
อุ้ยพี่เบื่อเนี่ย
บ้าผีเบื่อบ้านใดสิไงป่านนี้
เออ
เมื่อเดียวนี้แหละ
เออ
ฮะ
เห็ด เห็ดกินแล้วเด็ดอันนี้ฮะ
ไข่ขึ้นสูงไป
กินแล้วเด็ดสมอเล่เห็ดอันนี้ มันละลายขนาดพอดี จะเห็ดยังไง ตาดีขนาด ได้อันได้ไข่หนึ่งเหรอ แล้วอีกจักสิบไข่นี่ก็ได้การแล้วนี่ คนตาดีได้จังเห็น แล้วก็ดวงอีก ตาดีและดวงดีอีก <laughs> เห็นนะใบไม้ยังเห็น เขี้ยเปลี่ยนน่ะ มันมีจุ่มน้อยบ่ เห็นหยังนึกว่าช่วงอย่างนะ
จะเวียนบ่ เดี๋ยว
ห้อยอันอันตื่นใช่ป่ะเฮ็ดหยังน่ะสันกันนึกว่ามาหยังอะนะ ตื่นฮอดเฮ็ดได้ป่ะ คล้ายๆอันนี้ฮะ
บ่มีหมู่บ่หา
ฮะ
ให้ที่บ้านออกมาที่ลงงกบ่มีหมู่
หมู่เนี่ยสร้างบ่ออกหมู่
เห็ดมันเขานี่
ซ่องอยู่
ซ่องเขาบ่เห็น
ซ่องไปเห็นซ่องทางในทางใต้ทางนั้น ใส่ โอ้สามดอก ที่เพิ่งเข้าสิ มันแห้งเนาะ ถ้าบ่แห้งมันก็ ซ่องมาแต่ทางในผู้ใด
เห็ดเพิ่งเข้านะคะเห็ด
ทางนอกเขาไม่ได้เบิ่งเด้
นี่นะคะได้แค่นี้นะคะ
โอ้มันดีแท้ ได้แล้ว ได้แล้ว
แกงน้อยนึงผู้เดียวอิ่มอยู่ดอก
เออ ซ่องยังเขาบ่เห็นติเรียกการเอาตาเนี่ย
ซ่องว่าเอ้า
ไปหาหน่อไม้คือกัน
ซ่องว่าเอ้า
อันเจ้าของเจ้าของเข้าไปบ่เห็นเลย บัดนี้น้องเข้าไปทักเอาหน่อไม้
เป็นคือว่าเอ้าอันนี้เห็ดเพิ่งเข้าแท้ๆสีมันสีมันคือใบไม้เนาะ
เออสีมันคือใบไม้เลย ซ่องมาแต่ทางในผู้ใดเพิ่นค่ะ
เจ้ามาแต่ตีสองพุ่น
ว่ามาแต่ตีสองว่าซั่น
เอาเมื่อวันไทยไม่รู้อีกตัวเดียวนี่
พอได้สี่ไข่
พอไปถ่ายเฮ็ดอยู่ข้าง
เฮ็ดภูเขาของเราก็ได้หลายดอก
ใส่ น้อยบ่ เท่าแล้ว อันนี้ปลาที่สามแล้วนี่ ใส่ยังบ่เท่าบ่ ปลาที่สามแล้วนี่ เห็นละโงกเลยอันนี้ดิ
อืม อืม
เมื่อกี้นี่บ่เออ
ปะนะขายมันสิปรู้แล้ว
เออนี่คนจะเห็นจิคนนั้นพ่อเก่งแล้วคนนั้นได้คู่ป่าดิสามป่าละสี่ป่านี่นะบ่
ห้องอยู่สาวจู
อืม
งามเลยจ้ะ
อ้าวป่านโอ้ยมืออื่นนี่บานคักขนาดแล้วเนาะพูดอะ
อันนี้สามไข่หมูหนึ่งอันนี้สองดอกหมูอีกหมู
เห็นบ่เลยนี่นี่กูพอนี่ที่ละโง่เหลืองกูพอนี่
สามไข่หมู่หนึ่งดิ
เอานะกันบ่สองผัวเมีย
อืม บัวคนละส่วน
คนละส่วน
คนละสวน
ฮะเดี๋ยวฉันเนี่ย
ดิ
คอยได้หมู่หนึงหมุนก็ได้หมู่หนึง
การให้ของหมู
เออ
หมานไป
ของหมูของเมียสามไข่กับอีกสอง
มองใดก็เอาตุ
หมู่เจ้าเออนี่เจ้าหั่นแหละ
ตี
ปลาได้จักดอก
ป่าคนนั้นในในพุ่นน่ะ
ใส่ใส่
เป็นเขาในในพุ่น
ใส่ใส่มายัง
แม่นบ่ที่เพิ่นเขาที่เพิ่นไกลๆอะ
แต่ไก่
ใกล้ๆที่นี่นะ
ใส่ไข่ฮะ
เดี๋ยว
ปลา <laughs> เอาคือเห็ดที่มีหม่องนี้อันนี้
มึงก็ยืนนั่นแหละ
สิ
อืม
ทำไมมีหม่องนี้เห็ดอันนี้
มันไกล
แต่ไก่สิ
ๆมันก็ไกลๆ
มันสุ่มได้หม่องนี้เนาะนี่ดอกเห็ดก็ดีเลยอืม
ป่าพี่เดียวทองไงเอ้ยเป้ม
ใส่ใส่
ไกล
ของเขาคนนี้
สองดอก
สองดอก
นี่
อืม
ใส่
ต้นเขา
นี่ของเขา
เอออยู่ในพี่
อยู่พี่เห็นเห็ดสองเข่าอันนี้เห็นเห็ดตลอด
เห็ดอีกแล้วดอกนึง
เห็นอีกแล้วดอกหนึ่ง
นี่มุมนี่เอาสองเอาสองสามดอก
มันอยู่ในป่ามุมๆเลยเนาะฮะ
ให้อุ้มนี่ได้สองสามดอก
อืม
ให้ส่งใจใกล้พอได้อะ
เออเออ
อุ้ยปวกก็ได้
ใส่เห็ดปวก
นี่สองดอก
ใหญ่บ่
บ่
นี่เห็ดปวกก็ได้สัตว์โอ้ดอนนี้สิเป็นอมซุ่มๆเลยเนาะซุ่มๆเลยดอนนี้ป่านนี้จังเจอเห็ดปวก
โอเค
เฮ้
สามดอกเบิด
เฮ้สามดอกบ่
สี่ห้า
พุ่นน่ะโอ้
โอ้หกเจ็ดคนแปด
โหโหโหเต๊ะ
หาก่อนหาก่อน
โอ้
ห้าดอก
หมู่เดียวหมู่เดียวได้ห้าดอกอืมว่าสิเมื่อรถจ้างเมื่อป่ะเฮ้ย
อืม
<laughs> ว่าสิเมื่อเราเห็นเห็ดสิเอามาไงนี่มีแต่ดอกคักๆได้
อันนี้มันดอกเดียวหาบูกับบ่มี
เออ
มันยังบ่ออกขึ้นมาเพราะว่ามันยังได้ขี้ดินอยู่
ดอกเดียวติ เนาะ
อืม
มันยังหอนอยู่
มันยังบ่พ้นมื้ออื่นเช้านะพ้นเลย
เออ
อืม
เอาแล้วติสามดอนสี่ดอนละรอติโพนพอเฮ็ดสุบรูปอยู่เด้เห็ดปวกสุบรูปอยู่เห็ดปวกก็น้อยก็มีหังน้อยน้อยสวมซื้อไก่น้อยอีกบ่สุบรูปอยู่บ่ พางตาเราเห็นหุ่งละ พางแดดพางป่าไม้ ทีนี้กลับบ้านไป
กลับบ้าน
ค่ำ ค่ำแล้ว
ยังไปบ่สุดดอกมองเพิ่งแห้งหลาย
สี่ป่าห้าป่า ยังอยู่สามป่า
หลายหลายนี่
ยังอยู่สามดอน
บ่แม่นมาคำดอกไอ้ตุกภาพไปพุ่นส่วนขึ้นมาพี่อยู่ไปพี่ไปพี่
มันจะพากันเมื่อแล้ววันนี้ ค่ำละคลิปนี้ก็ ให้ชม แค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณท่านมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ โชคดีค่ะหมานๆค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ สวัสดีจ้า
แล้วแล้วก็ตามันเลย แขนโจโกเฮ็ดมันแต่พ่อมันอยากไปหาได้ขาย ว่าให้เบิ่ง มันตั้งหาหมา เออผัวเมียเนี่ยคือได้เงินร้อยสองร้อย พอแก่หมด อืม
ทีมใส่ป้ายมันเสื้อมันเกิด
อืม